สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ Starbucks นะครับ เมื่อกี้เพิ่งจบไปนะครับกับอีก section หนึ่งของ The Standard Economic Forum นะครับ ตอนที่ผ่านไปจะเป็นตอนที่สองนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็จะมี part หนึ่งนะครับที่จะมีเด็กนะครับ เด็กเขาจะเป็นชื่อชื่อของคนทางใต้นะครับ ชื่อโคริยะนะฮะเขาจะเป็นคนพื้นที่ของ บริเวณที่เรียกว่าจะนะนะครับ อยู่ที่สงขลา เขาก็มาเล่าเรื่อง สภาพแวดล้อมในเขตชุมชนของเขานะครับ ในเขตจะนะเนี่ยนะฮะ ที่ในอดีตนะครับ ผืนทะเลน่าจะดูสวยงามมากนะครับ เขาสามารถที่จะมองเห็นปลาโลมาได้เลยนะครับ แล้วก็สมัยก่อนนะครับ การประมงก็อยู่ใกล้ๆชายฝั่งมีเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ทั้งนี้เนี่ย ก็คงด้วยความอุดมสมบูรณ์เนี่ยแหละนะครับ ก็ <coughs> ทาง ทาง หลายๆหลายๆส่วนนะฮะ ก็เป็นนักธุรกิจ รัฐบาลนะครับ ก็มองที่จะใช้พื้นที่ทะเลจะนะเนี่ยนะครับ เป็นพื้นที่ในการพัฒนาทางด้านอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งปัญหาของการพัฒนาด้านอุตสาหกรรมในลักษณะนี้นะครับ เขาก็เล่าให้ฟังว่าการพัฒนาจริงๆแล้วเนี่ยมันมาควรที่จะมาพร้อมๆกันนะครับ มาพร้อมๆกันในเรื่องของ เขาเรียกว่าในเรื่องของ ความยั่งยืนนะฮะความเจริญแล้วก็ต้องเป็นความสุขนะครับ แล้วก็ต้องฟังเสียงของคนในชุมชนด้วย หลายๆครั้งของการพัฒนาในเขตจะนะที่ผ่านมานะครับ จะไม่ได้ฟังเสียงของคนในชุมชนเลยนะครับ อยู่ๆก็จะเข้ามาแล้วก็ มองว่าจะพัฒนาอย่างเดียว แต่ว่าคำถามคือคนในชุมชนได้อะไรนะครับ น้องคนที่ออกมาเล่าใน Economic Forum เนี่ยที่ผมพูดตะกี้นะฮะ ชื่อโคริยะเขาบอกว่า ในการเข้ามาแต่ละครั้งนะครับ ปัญหาก็จะเป็นในลักษณะว่า คนในชุมชนเนี่ยก็จำเป็นจะต้องไปทำการประมงที่ไกลออกไปมากขึ้นนะครับ แล้วก็ การทำมาหากินลำบาก ทีนี้ไอ้การไปทำประมงในที่ที่มันไกลขึ้น ก็เท่ากับว่าครอบครัวนะครับ คนในครอบครัวก็ต้องอยู่ห่างกัน นานมากขึ้นนะครับ คนสมมุติว่าคนที่เป็นพ่อเงี้ยก็จะต้องออกเรือออกไปนานมากขึ้นกว่าที่จะกลับมาที่จะนะนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็ได้ทราบ เพิ่มเติมนะฮะว่าจะนะเนี่ย เป็นแหล่งอาหารที่สำคัญเลยนะครับ เป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของภาคใต้นะครับ ของสงขลา เขาเป็นแหล่งผลิตอาหารที่จะ ผลิตส่งไปหลายๆประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียนะฮะ อินโดนะฮะ เกาหลีใต้แล้วก็หลายๆที่เลยนะฮะ อันนี้ที่ได้รับทราบมา ตอนแรกก็ฟังเรื่องของจะนะ จะนะนี่คือชื่อคุ้นๆมาก ช่วงนี้มันจะมีข่าวข่าวเรื่องของจะนะเนี่ย แต่ทีนี้ ก็ไม่ได้ติดตามชัดเจนนะฮะ เห็นว่ามีการประท้วงอะไรบางอย่าง เราก็ไม่ได้ใส่ใจมากนักนะครับ จนกระทั่งมาฟังอ่า Economic Forum อ๋อ มีน้องคนนี้มาพูดนะครับ ซึ่ง Economic Forum เนี่ยรู้สึกว่าจัดก่อนที่จะมีการประท้วงนะฮะ อันนี้เป็นเทปบันทึกก่อนการประท้วง เราก็ได้รับทราบเลยหลายๆอย่างมา ฟังไปก็ เออ ก็เปิดทัศนะ จะนะนี่ไม่เคยไปนะ จะนะนี่อยู่ที่ สงขลา เขาบอกว่าอาหารทะเลอร่อยนะครับ อ่า แล้วก็ปัญหาคือเขาเรียกว่าโครงการ อุตสาหกรรม จะนะ แล้วก็อุตสาหกรรมที่มีความต่อเนื่องอะไรเนี่ย ที่เขาพยายามจะพยายามไม่ให้มันเกิดขึ้นในเขตพื้นที่ตรงนั้น เพราะว่า ถ้ามันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันก็จะมีปัญหาอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับ มันน่าจะมีผลกับเรื่องของนิเวศ ระบบนิเวศทางทะเลของเขาที่เขามองว่ามันเป็นแหล่งอาหาร แหล่งทำมาหากินของชาวประมงในแถบนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งของการพัฒนาที่อาจจะ เรียกว่า ไม่ได้มีความ เห็นเห็นชอบด้วยกับคนในชุมชนนะครับ คนในชุมชนตรงนั้นนะฮะ คน รากหญ้าจริงๆก็คงประกอบอาชีพทางด้านการประมง เขาก็คงอยากจะต้อง ต้องการคงอาชีพดั้งเดิมของเขาเอาไว้ แล้วก็ภูมิปัญญาของเขานะฮะ ที่ฟังมามันมีอะไรตั้งหลายอย่างเลยนะฮะ ภูมิปัญญามีหลายสิบอย่างเลย มีภูมิปัญญาเรื่องการฟังเสียงปลา อะไรอย่างนี้ที่ที่เราก็นึกไม่ถึงว่าอ๋อมันมีภูมิปัญญาแบบนี้ด้วย ภูมิปัญญาการทำบ่อน้ำจืดอะไรแถวๆตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวจะลองพูดเป็นภาษาอังกฤษดูนะฮะ ค่อนข้างอันนี้ค่อนข้างยากนิดนึง แต่ก็จะสรุปสั้นๆสำหรับ แฟนคลับที่จะต้องฟังเป็นภาษาอังกฤษ คือฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง Today I got into the second section of the Economic Forum. This part is about the climate change, and specifically there is a girl in an area called Chana in the southern part of Thailand. She talked about the industrial development in her community that tend to hurt the eco- ecosystem of the sea. Most people in her community will in will make their life with shipping.
And fishing. And with the arriving of the big industrial development that will negatively impact their old way of living for sure. Currently, the situation of Chana happen to be in a political news in Thailand right now. แล้วก็ that's it for today. See you next time. Bye bye.